สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เขาเพิ่ง
เขาไม่เอาคิวแรกอีกแล้วอะ
อ๋อ อันนี้เขาเพิ่งกินข้าวเสร็จ
ขยันนี่แหละ
นี่นะคะเพิ่งกินข้าวเสร็จ โอ้อันนั้นเขาไปเซ่
โอ้ยกันนาแน่หนาลอกนาเลย ลอกนาเลย
ให้ด้วยเลย
ลอกนาเลย
ทำไม่ได้ทำทำไอ้ตู้
โอ้ย
ตรงไก่หลังรั้วเลย
เออลุยค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่บ้านหนองดุมนะคะ เปลี่ยนที่แล้ว นะ อันนี้คลิปแรกนะคะ ยังไม่ตื่นค่ะทุกคนให้มันตื่นก่อนเนาะ โอเคโอเค ไม่ควรอยู่พูน ยื ทรงผมใหม่นี่ เท่ ทุกคนเรารอเขาก่อนนะ แล้วเมื่อกี้คันเขียวไปไหน ฮะ อ๋อ โอ้ เข้ามา ลอกนะ <laughs> หนูแค่โอ้ยเฉย อ๋ออ๋อโอเคเคเค เคค่ะทุกคน พักเที่ยงเสร็จแล้ว มาเริ่มงานกันต่อนะคะ เนี่ย มาเลยสปรัก ขอโทษค่ะเมื่อกี้ เริ่มจ้า ก็อยู่กับ โกเบโก้ XK 120นะคะ120นั่นแหละไอ อาจจะ บอกว่ามันไม่ตรงโอ้ยช่างมันเถอะเราก็ดูตามนี้เลยนะคะ มาแล้วอันนี้ก็ คันเขียวบอกว่าไปตั้งเบรกเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะคะ เงี้ย โอ้ชอบเร่งเครื่องเหรอเราอ่ะไอหยอกหยอก <laughs> โอ้โหทุกคน คืออันเนี้ยไม่ แบบว่าโทรถามพี่เซ้งใช่ไหมบอกว่า ฮัลโหลพี่เซ้งแบบอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพักกินข้าวยัง อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแกก็บอกว่าอยู่หนองดุมแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของหนองดุมนะคะมิ่งก็เลย ขี่เข้ามา หาเองเลยนะคะดูตามรอยรถแบบ แม่นบอกว่า มันคือหลายแท้อย่างเงี้ย มันเยอะมากอะทุกคนไม่รู้ว่าเข้าซอยไหนซอยไหน เลือกจนถูกจนได้อะทุกคน อุ้ยชอบเต้นอันนี้ไปแล้วอะ ทุกคนมีคนบอกว่า ขอเฟซหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย แบบเอาไว้ติดตามชีวิตประจำวันของมิ่งแบบ อะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวมิ่งมาแจกนะคะทุกคน โอเค แบบว่าให้อยู่บ้านก่อน ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอ ถ้ามิ่งไม่ให้ดูโปรไฟล์เดี๋ยวมันหาไม่เจอ โอเคเนาะ ก็ถ้าใครได้เป็นเพื่อนแล้วก็อาจจะ มิ่งแชร์แบบกระบี่กระปอยนิดนึงนะคะ อะไรก็แบบเห็นอะไรโดนใจนิดหน่อยเห็นหัวเราะนิดหน่อยก็แชร์ค่ะไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ชอบแชร์ แบบเก็บไว้ดูอ่ะทีหลังอ่ะ ขำๆ เย้ ก็ขึ้นมาไหม <laughs> ดูอ่ะเขาใส่บังฝุ่นแล้วอ่ะ เออ โอ้ยมันหลับบ่ได้แต่ของมิ่งใส่บังฝุ่นแล้วน่าจะเข้าบ้านไม่ได้นะคะ <laughs> ของมิ่งใส่บังฝุ่นแล้วน่าจะเข้าบ้านไม่ได้นะ อืม มาจ้า คลิปแรกอาจจะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะ โอ้ โอ้ บาด สำนีก็เอา โอ้ยที่เอาออกเท่แท้ ที่แซ่อื่นเท่แท้โอ้ดู มันน่ารักเลยอ่ะ วันนี้ หาหัวข้อไม่เจอแล้วทุกคน จะพูดอะไรดีอ่ะ พันกว่าคลิปที่ถ่ายมานี่ตั้งหัวข้อไม่ได้แล้วนะ สมองฉันตันหมดแล้ว ทุกคน เดี๋ยว ไปมาก็ไม่รู้จะตั้งว่าอะไรแล้วนะ เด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  เราโอ๊ยพี่แซก ตกใจ ห่วย <laughs> ตาอันนี้นี่ ตกใจหมดเลย วันนี้พี่แตงไม่มานะทักถามพี่แตงแล้วเกมพี่แตงบอกว่าไกลนะไม่มา <laughs> ถามพี่แตงแล้วพี่แตงบอกว่า พี่แตงได้มาหาพี่แซกกับหนูไหมอะไรประมาณนี้แบบได้มาหาพี่แซกไหมแกบอกว่าไม่มาไกล <laughs> เขามาทำงานไกลนะทุกคน แดดจะมานะทุกคน โอ้ ก็ถ้า เขาไปไกลๆอ่ะมิ่งจะไปไม่ได้บ้างนะคะเพราะว่า <laughs> มิ่งไม่กล้าไปอ่ะทุกคนมันไกลนะคะมิ่งไม่กล้าขับรถไปคนเดียวเนาะแบบเวลาไปถ่ายที่ไหนมิ่งไปคนเดียวนะคะ อาจจะมีบางครั้งที่แบบ พี่สาวอะไรอ่ะมาด้วยแต่ว่าเขาจะมาแค่ใกล้ๆนะคะ ว่า เขาว่ามันฮ้อนนะคะบ่มัก ยัง โอ้เอาเยอะกว่านี้อีกนี่ เทตรงไหนเนาะเดี๋ยวเรา จะไปที่เทด้วย นะครับ ไป พอยัง ไปแล้ว บ๊ายบาย เอ็น ไปแล้ว คันต่อมานะคะพี่แซคผมเจอนะคะ เอ้า ก็รถเท่เหมือนกันนะเนี่ย แรงนะ แรงทั้งรถทั้งคนขับนะทุกคน สนอมนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย